สวัสดีครับ ผมนายณัฐวิทย์ อุ่มเงิน นักศึกษา วิชาช่างก่อสร้าง วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ วันนี้จะมานำเสนอ รายงานเรื่องกิจกรรมกลุ่มควบคุมคุณภาพ คิว ซี ซี นะครับ กิจกรรมควบคุมคุณภาพ คิว ซี ซี คือกลุ่มย่อยกลุ่มหนึ่ง ที่ดำเนินงานปรับปรุงคุณภาพในสถานที่ทำงาน โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการกันเป็นทีม ใช้วิธีและขั้นตอนการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ นอกจากนั้น คิว ซี ซี ยังเป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมคุณภาพที่ทำงานขององค์กร เพื่อให้เกิดการเคารพความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันในสถานที่ทำงานนะครับ หัวข้อหลักๆของ คิว ซี ซี เช่น หนึ่ง หลักการกิจกรรม คิว ซี ซี พัฒนาคน สอง พัฒนางาน สาม พัฒนาทีม ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานกิจกรรม คิว ซี ซี มีดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งกลุ่มกิจกรรม คิว ซี ซี สอง ค้นหาปัญหา สาม รวบรวมข้อมูล สี่ ใช้แผนภูมิรูปก้างปลาวิเคราะห์และแก้ไขปัญหานะครับ การนำเสนอ มีเพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ